สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วเด้อครับบ่ได้พ้อกันโดนนะครับวันนี้ก็มาเป็น อี พี สิบสอง ของผมนะครับของช่องพี่หนวด พากิน Channel นะครับวันนี้ก็มากินหอยแครงลวกนะครับหอยแครงลวกจิ้มนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวหอยแครงลวกจิ้มตัวใหญ่ๆนะครับสั่งจองเข้าไว้ครับมัน สดๆเลยพี่น้อง โอ้โห มาเด้อครับมากินนำกันนะครับ นี่วันนี้ก็มากินหอยแครงลวกนะครับผม มา ลุยเยี่ยมแจ๋ว ลุยครับลุยบ่ได้พ้อหนูเด้อพี่น้องบ่ได้พ้อหนูนะฝาก ติดตามให้เด้อครับผม เป็น อี พี ที่สิบสองของผมแล้วเด้อครับผมครั้งนี้ อือหือ อื้อหือ สุดๆ แห้งตัวนี้สดๆเลือดแดงๆหวานๆ อืม โอ้ไม่ได้กินดูแล้ว โดนกินแค่เสียไป อืมนี่ก่อนพี่น้อง อือหือ แห้งลวกตัวใหญ่ แบบบ่ได้พ้อกันโดนเด้อเอา สั่งเขาไว้หลายมื้อแล้วหอยแครง ของเพิ่งมาฮอดมื้อนี้ครับ อืม หวานหวานหวานครับ หวานกรอบนุ่ม <laughs> หวานกรอบนุ่มเลย อืม สุดๆพี่น้องเอ้ย มันสดเด้อ ผมจะสั่งแต่ร้านนี้ประจำเลย พวกอาหารทะเลผมจะสั่งร้านนี้เขาประจำครับ หอยแครงหอยพวกกุ้งหมึกปูจั่งซี้สด บ่เคยผิดหวังครับ อื้อหือ โอ้หวานอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝากกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยเด้อ อื้อหือ บอกเลย อี พี นี้ แจ๋ว สุกๆดิบๆครับ ลวกกำลังพอดีเลย อืม คักอีหลีพี่น้อง อือหือ อืม อืม โอ้ฟิน เนี่ย นี่ตัวใหญ่ๆไหมหอยกำลังงามๆเลยครับหวานๆสดๆเลย บ่คาวเด้อ โอ้ย หอย หอยเขาสดเลยสดครับ สดหวานเลย บ่คาวร้านนี้ รับประกันได้ เรื่องอาหารทะเลยกให้เขาเลย สด อื้อหือ อืม อื้อหือ เลือดแดงๆเลยเนี่ย โอ้ย มากกว่า อืม สุดๆครับ อืม เออจื้อล่ะ อืม เจ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม คักอีหลีว่ะ อืม โอ้ สุดยอดเลย อืม อือหือ ฟินเวอร์ ส่วน อี พี หน้าผมจะเฮ็ดหยังกินก็ รอติดตามเบิ่งเด้อครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยเป็นกำลังใจให้ผมได้เด้อครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อ อยากให้ผมกินอิหยังอยากให้ผมเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผม อื้อหือ สุดๆ อี พี นี้สุดๆ แซ่บแซ่บ โดนกินแค่น้ำ อืม ส่วน อี พี นี้ก็ ผมมีอย่างไรครับก็มา กินหอยแครงลวก ลวกจิ้ม กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด แล้ว ส่วน อี พี หน้าผมจะกินอีหยังก็รอติดตามกันเรื่อยๆนะครับส่วน อี พี นี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมเราพ้อกันใหม่เด้อ อี พี หน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดซับตะไคร้ให้ผมนะครับคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจผมในเด้อครับพี่น้อง อี พี นี้ก็ พอเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ